จัดมาให้แล้ว DMAX เลขไมล์ไม่ถึงหมื่นราคาถูกกว่าป้ายแดง 200,000 จะมีคันไหนบ้างไปดูกันครับ กับคันนี้เลยเลขไมล์เพียงแค่ 6,000 กว่ากิโลเท่านั้นคันต่อไป คันนี้เลยเลขไมล์เพียงแค่ 9,000 กว่ากิโลเท่านั้น แต่งแม็กมาให้แล้ว คันนี้เลย X Series นะครับนะเลขไมล์ 9,000 กว่ากิโลเท่านั้นเลขคันหนึ่ง X Series เหมือนกันสีดำคันนี้นะครับเลขไมล์ 5,000 กิโลเท่านั้นสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับทักหาน้องการได้เลยนะครับรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายไปครับ